ส่วนการเลือกตั้งอบจ.เสร็จสิ้นไปตั้งแต่เมื่อวันเสาร์นะคะผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเราก็ได้เห็นไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะก็เริ่มมีเรื่องการร้องเรียนเข้าไปที่กกต.มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะที่กกต.กลางนะคะอย่างวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากผู้สมัครนายกอบจ.จากพรรคประชาชนนะคะ2จังหวัดคือที่นครนายกแล้วก็สมุทรปราการไปยื่นให้กกต.เนี่ยตรวจสอบอย่างของนครนายกเขาให้ตรวจสอบเรื่องของคะแนนเพราะว่าดูแล้วบัตรเสียเนี่ยมันมีมากเกินไปนะคะส่วนที่สมุทรปราการบอกว่ามีหลักฐานเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็เลยอยากจะให้กกต.เข้าไปตรวจสอบค่ะ นายนพดลสมยานนทนากุลผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการพรรคประชาชนพร้อมด้วยนายจักรพันธ์จินตนาภากานนท์ผู้สมัครนายกอบจ.จากนครนายกของพรรคประชาชนเช่นเดียวกันนะคะเข้าไปยื่นคำร้องต่อกกต.เกี่ยวกับความผิดปกติของการเลือก โดยนายจักรพันธ์เนี่ยยื่นคำร้องให้กกต.สั่งนับคะแนนใหม่เพราะเห็นว่ามีความผิดปกติในเขตเลือกตั้งที่1อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกคือมองว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย 6,000 กว่าคนแต่กลับเป็นบัตรเสีย 1,096 ใบเพราะฉะนั้นมีบัตรเสียถึง1ใน6ซึ่งมองว่าเป็นไปได้ยากมากที่ทุกๆ6คนจะมีคนกาบัตรเสียไป1คนนอกจากนี้ยังเห็นว่ามีความผิดปกติเรื่องการส่งบัตรเลือกตั้งจากหลายหน่วยมาที่อบจ.ที่พบว่ามีความล่าช้าทั้งที่บางหน่วยเนี่ยระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากค่ะ ด้านนายนพดลบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ไปร้องคัดค้านการประกาศรับรองผลนายกอบจ.สมุทรปราการต่อกกต.สมุทรปราการไปแล้วเนื่องจากพบความผิดปกติเรื่องการนับคะแนนการรายงานผลแต่ว่าที่ต้องมายื่นร้องต่อกกต.กลางโดยตรงในวันนี้เป็นเรื่องของการทุจริตซื้อเสียงค่ะซึ่งชาวสมุทรปราการเนี่ยส่งข้อมูลและพยานหลักฐานมาให้ก็เลยอยากจะให้กกต.เนี่ยช่วยตรวจสอบหน่อยถ้ากกต.ตรวจสอบแล้วเห็นว่ามันมีความไม่สุจริตเที่ยงธรรมเกิดขึ้นก็ขอให้มีการจัดเลือกตั้งใหม่ในจังหวัดสมุทรปราการแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะพรรคเนี่ยจะทยอยยื่นหลักฐานอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วยค่ะ